สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับอาจารย์พัทธิราผัดวงศ์ค่ะ อาจารย์ประจำแผนกวิชาการท่องเที่ยวและการโรงแรมวิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการ Phetkasem ค่ะ วันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนในรายวิชาการบริการอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ในรายวิชานี้ค่ะ เราก็ต้องมารู้กันก่อนว่าความรู้เกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยเบื้องต้นมีอะไรบ้าง ซึ่งอันดับแรกเลยเราก็ต้องมารู้ความหมายของธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มกันก่อนเลยนะคะ ว่าธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยมีความหมายไว้ว่าอย่างไร ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มค่ะหมายถึงการประกอบกิจการให้บริการอาหารและเครื่องดื่มให้แก่นักเดินทางหรือนักท่องเที่ยว รวมไปถึงประชาชนทั่วๆไปด้วย ซึ่งในธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มนะคะจะต้องมีการจัดเตรียมที่นั่งให้กับผู้บริโภคหรือนักท่องเที่ยว ให้สามารถนำอาหารไปรับประทานที่อื่นได้ด้วย แล้วก็สามารถนั่งรับประทานอาหารในที่ร้านได้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นความเป็นมาของธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มค่ะ ความเป็นมาของธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มนะคะ สามารถแบ่งตามยุคได้ 3 ยุคหลักๆด้วยกัน นั่นก็คือยุคที่ 1 คือยุคกรีกโรมัน ยุคกลาง และยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการค่ะ ยุคกรีกโรมันนะคะ ก็จะเป็นยุคที่มีร้านอาหารแบบสแน็คบาร์เกิดขึ้น ยุคกลางหรือว่ายุคมืด ก็จะมีจำนวนของร้านอาหารที่เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกัน แต่คุณภาพของอาหารและเครื่องดื่มอะค่ะยังไม่มีมากนัก ยุคสุดท้ายนะคะ ยุคที่ 3 ก็จะเป็นยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการหรือที่รู้จักกันในนามว่ายุคเรเนซองส์ ยุคนี้ค่ะก็จะมีการนำเข้าชากาแฟทำให้เกิดห้องดื่มกาแฟเกิดขึ้นที่เรารู้จักกันคือ Coffee House นั่นเอง และในคริสตศักราชที่ 1765 ค่ะ ก็มีธุรกิจเกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่มเกิดขึ้น คือธุรกิจอาหารแบบภัตตาคารที่ฝรั่งเศสค่ะ ค่ะในเมื่อเรารู้ความเป็นมาของธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มในระดับสากลไปแล้ว ต่อมาเราจะมาดูความเป็นมาของธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม ในประเทศไทยบ้างนะคะ ว่ามียุคอะไรบ้าง เราจะเริ่มจากยุคแรกเลย ซึ่งยุคแรกนะคะจะเป็นยุคในช่วงของสมัยอยุธยาตอนต้นนะคะ ซึ่งคนไทยจะนิยมประกอบอาหารไว้ทานเอง ไม่นิยมรับประทานอาหารนอกบ้าน และโดยส่วนใหญ่อะค่ะชุมชนจะมีการค้าขายอาหารขนมหวาน โดยเฉพาะชุมชนชาวจีน แขกสำหรับเครื่องดื่มก็จะได้รับการนำเข้ามาจากตะวันตกค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นยุคของสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นค่ะ หรือในช่วงของสมัยรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 3 ค่ะ ร้านอาหารที่เปิดส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นอาหารของชาวจีนที่เปิดในย่านสำเพ็งให้บริการแก่ชาวจีนและประชาชนทั่วไปในประเทศไทยค่ะ ต่อมาเป็นยุคสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นในยุคของรัชกาลที่ 4 จนถึงยุครัชกาลปัจจุบันค่ะ ในยุคนี้ค่ะผู้คนก็จะมีอิสระในการดำรงชีวิตมากขึ้น ธุรกิจร้านอาหารและเครื่องดื่มในยุคนี้ค่ะ ก็จะดำเนินควบคู่ไปกับธุรกิจโรงแรม ปัจจุบันธุรกิจร้านอาหารและเครื่องดื่มค่ะได้เกิดขึ้นมากมาย และมีความหลากหลายของธุรกิจมากยิ่งขึ้น เนื่องจากมีการรับเอาวัฒนธรรมของชาวต่างชาติเข้ามาผสมผสานกับวัฒนธรรมไทยค่ะ หลังจากเราทราบความเป็นมาของธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มไปแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับประเภทของธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มกันค่ะ ประเภทของธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 7 ธุรกิจด้วยกัน ซึ่งธุรกิจที่1นะคะนั่นก็คือธุรกิจอาหารจานด่วนค่ะ ธุรกิจที่ 2 ธุรกิจอาหารสำเร็จรูป ธุรกิจที่ 3 ธุรกิจอาหารบุฟเฟ่ต์ 4 ธุรกิจประเภท coffee shop ธุรกิจที่ 5 ธุรกิจคาเฟเทเรีย ธุรกิจที่ 6 ธุรกิจร้านอาหารกูเม่ ธุรกิจที่ 7 ธุรกิจอาหารเฉพาะกลุ่มเชื้อชาติค่ะ ธุรกิจประเภทที่1นะคะ ธุรกิจอาหารจานด่วนค่ะ เป็นธุรกิจเกี่ยวกับอาหารที่เน้นความไว ราคาถูก ไม่มีบริการเครื่องดื่ม ซึ่งธุรกิจนี้ค่ะจะเป็นธุรกิจที่เปิดให้บริการทุกวัน และสามารถแบ่งออกเป็น2ประเภท นั่นก็คือ เป็นธุรกิจอาหารที่ทานแล้วอิ่มกับอาหารกึ่งขนมนั่นเองค่ะ ธุรกิจประเภทที่2นะคะ คือธุรกิจอาหารสำเร็จรูปค่ะ ธุรกิจนี้นะคะเป็นการบริการอาหารสำเร็จรูปที่แช่แข็งยกตัวอย่างนะคะ อาจจะเป็นเนย แซนด์วิช หรือสลัด อย่างในยุคปัจจุบันด้วยเวลาที่เร่งรีบค่ะ ก็อาจจะเป็นอาหารแช่เย็นในเซเว่นได้ค่ะ ธุรกิจประเภทที่3นะคะ ธุรกิจอาหารบุฟเฟ่ต์ค่ะ เป็นธุรกิจที่ให้ลูกค้าบริการตนเอง ลูกค้าสามารถตักอาหารได้ทุกประเภทในปริมาณที่ไม่จำกัด ซึ่งราคานะคะก็จะคิดราคาต่อหัว ซึ่งอาจจะมีทั้งรวมกับเครื่องดื่มแล้ว หรือไม่รวมกับเครื่องดื่ม ยกตัวอย่างในปัจจุบันค่ะ ธุรกิจที่ได้รับความนิยมนี่ก็คือ บุฟเฟ่ต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหมูกระทะ ตี๋น้อย ชาบู เป็นต้นค่ะ ธุรกิจประเภทที่ 4 ธุรกิจประเภท coffee shop ธุรกิจนี้นะคะเป็นธุรกิจที่ให้บริการลูกค้า ซึ่งอาจจะมีทั้งให้บริการลูกค้าและสามารถให้ลูกค้าบริการตนเองค่ะ ส่วนในเรื่องของอาหารนะคะ รายการอาหารจะมีไม่มากนัก จะมีจำกัด จะมีเพียงเครื่องดื่มและเบเกอรี่เท่านั้น ธุรกิจประเภทที่ 5 ธุรกิจคาเฟทีเรีย ธุรกิจนี้นะคะจะเน้นการให้บริการอย่างไว การให้บริการอาหารจะอยู่ที่เคาน์เตอร์บริการ ซึ่งราคาของอาหารนะคะจะมีราคาที่ไม่แพงมากนัก มักจะตั้งอยู่ในสถานที่ชุมชนหรือศูนย์การค้าที่มีผู้คนผ่านไปมาเป็นจำนวนมากค่ะ ธุรกิจอาหารประเภทที่ 6 ธุรกิจร้านอาหารกูเม่ธุรกิจประเภทนี้นะคะ เป็นธุรกิจที่เน้นบริการในระดับสูงในทุกๆด้าน เน้นกลุ่มลูกค้าที่ต้องการบริการระดับสูง เป็นธุรกิจที่ใช้ทุนค่อนข้างมากค่ะ ยกตัวอย่างธุรกิจอาหารที่เสิร์ฟเป็นคอร์สนะคะ แบบฝรั่งเศส ในคอร์สที่1นะคะก็จะเสิร์ฟเป็น appetizer คอร์สที่ 2 ก็จะเสิร์ฟแบบว่าเป็น entrée หรือว่าเป็น main course คอร์สที่ 3 ค่ะ ก็จะเสิร์ฟเป็น dessert หรือของหวานนั่นเองค่ะ ธุรกิจประเภทสุดท้ายนะคะ ธุรกิจอาหารเฉพาะกลุ่มเชื้อชาติค่ะ ธุรกิจนี้นะคะจะเน้นการให้บริการอาหารประจำท้องถิ่น หรืออาหารประจำชาตินั่นเองค่ะ พนักงานหรือการตกแต่งภายในร้านนะคะก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์และมีอัตลักษณ์ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ร้านอาหารไทยในต่างประเทศนะคะ ก็จะมีการนำเสนออาหารไทย รวมไปถึงการตกแต่งร้านที่มีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยค่ะ